อ้าวมาแล้วเดี๋ยววันนี้มาดูทีมตั้งรับ วันนี้จัดสายทีมตั้งรับแล้วก็มาเจอทีมที่โหดโหดโหดเลยแหละนะ ดูจากเกียร์แต่ละตัวก็โหดจัดเลยนะ แล้วก็มี combo อันนี้ก็ passive ก็โอ้โหเอาเรื่อง นี่เลือด53ล้านนะ เกียร์7ดาว1อันนะครับด้านหลัง ตึงอ่ะ นี่เลือด77ล้านนี่ยืนแข็งแกร่งมาก ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ ถึงจะ max ก็จริงแต่ก็ ไม่เท่าไหร่เลือดแค่5ล้านก็ไม่อยู่หรอกยืนไม่อยู่หรอก แล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ถึงจะตีแรงก็เถอะนะใส่เกียร์มาก็จริงอาจจะมีแบบหลบหลีก เห็นไหม มีหลบหลีก80ก็โดน อยู่ดีนะเพราะเลือดน้อย หลบให้ตายก็ไม่รอดนะครับส่วนทีม B ก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็พื้นๆเน้นไปที่ทีม A นะเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูช่วงที่ไปตีนะครับอันนี้เป็นทีมนี้นะ <coughs> ทีมที่เป็น Ranger หัวขาวนี่นะ7059 D847 นะอันนี้ อ้าวมาดู รีวิวย้อนหลังให้ดูนิดนึง เนี่ยปล่อยตัวออกมาธรรมดานะครับ ปล่อยออกมาธรรมดา กดอมตะ กดอมตะรับฟีด เราเป็นทีมตั้งรับนะตอนแรกก็โดนเห็นไหมโดนแถวหลังเรากระเด็นกระดอนหมดเลย โดนแบบแทบจะไม่เหลือแหละแต่ก็ยังยืนไว้อยู่ ยืนอั้นเนี่ยจนหมดตัวแล้วเหลือแต่เซลลี่เห็ดตัวเดียว พอพัดกลับไปปุ๊บ เห็นไหมเขาเสียจังหวะเหมือนกัน นี่ แล้วมีอมตะแต่ช่วงนี้เขาต้องเดินออก เห็นไหมพอได้ skill ปุ๊บ มันก็จะอยู่แล้ว นี่ เพราะอะไรเพราะเขาโดนขัดขวางการผลิตแร่ <coughs> เนี่ยเดินมาก็จะลำบากเนี่ย แล้ว combo 3ตัวมันเอาอยู่แล้วเนี่ยมันได้ skill มาเนี่ยเลือดของมัน combo กันโอ้โหเห็ดก็ออกอะไรก็ออกทีนี้ยาวเลย เห็นไหมดันจนไหลไปนู่นเลยนี่ เรียกสายตั้งรับของจริงครับ จะเป็นแบบนี้นะ จัดทีมสายตั้งรับ เป็นแบบนี้อ้าวดูอีกอันหนึ่ง ก็ตัวบนทีนี้ตัวบน Top Secret นี่เพิ่งไปตีล่าสุด ทีมนี้ เลเวลแค่36แต่ใส่เกียร์มาตึงนะ max 2ตัวอันนี้180นี่ก็จัดเกียร์7ดาวมาตึงเหมือนกัน นี่เห็นไหม ใส่เลือดมาแน่นเลย17ตี2.2 ล้าน แล้วก็คิโยมิคุโยมินี่ก็มี เลือด13 ล้าน นี่ เน้นออก skill มาเต็มที่เลย มี buff อยู่1 2 3 combo ทีม B ทีม B มี ดุริยาง กับริมูรุที่น่ากลัว อันนี้ก็ตีแรงยืน16 ล้านก็ตึงเหมือนกันแต่ก็ไม่เท่าไหร่ สู้ได้นะที่มันให้ดูนี่คือสู้ได้ไปดูกัน ไปแล้วออกไปปุ๊บยืน พออยู่ยืนพออยู่ แต่ก็ตายนะต้นไม้ตาย มีไอ้เคอยู่กับเจสสิก้ายืนอยู่ พอยืนอยู่พอยืนอยู่ที่เห็น2ตัวมีริวก็ตายเหมือนกันยืนอยู่แค่2ตัวแต่ก็ยืนได้ โดนดันมาโดยไอ้เคนี่เขาออกอมตะมาแล้วต้องรับ การกด item ก็สำคัญนะกด item ให้ดีๆนะ มาแล้วพัดมาแล้วมีไม่ไหวก็ต้องพัดไปมั่ง พัดไปพัดไป แล้วเดี๋ยวมาชนกันตรงนี้ เห็นไหม นี่เขายังมีฟีดเหลืออยู่ด้วย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่พอมาถึงตรงนี้พอมาถึงตรงนี้ โดนไอ้เคเราบ้าง โดนไอ้เคเราบ้าง ต้นไม้พอยืนได้มึนๆอยู่เหมือนกันเอาตาย ตายปุ๊บแต่ว่า กองทัพเรามันเยอะ skill มันรับแล้ว ของเขานี่หายหมดแล้วตอนนี้โดนเต็มเต็ม นี่ไหม ทีมตั้งรับจะต้องลักษณะแบบนี้จัด นี่นั่งแบบนี้นะ ก็ลองไปจัดกันดูนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับแบบนี้นะ ประมาณนี้ครับทีมตั้งรับ LINE Rangers นะครับช่วงนี้ ไปแล้วครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ